สวัสดีครับ นะทุกคนครับ วันนี้ทีมงานไส้ไก่ไอ้อ้วน เราจะไปลุยกันที่ อ่างเก็บน้ำแม่หาดนะครับ หรือห้วยป่าซางอ่อนนะครับ ที่บ้าน แม่หาดนะครับ อยู่อำเภอบ้านโฮ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะไปลุยกันไปกับ พี่ภาคอีกคนนะครับ
วันนี้ผมก็มาถึงอ่างแม่หาดแล้วนะครับ
สวัสดีครับ มาแล้วครับวันนี้เรามาที่อ่างเก็บน้ำแม่หาดนะครับ ก็ผมทีมงานไส้ไก่อ้วนนะครับ วันนี้เรามาลุยกันดูว่าจะมีตัวไหมนะครับ
และแล้วตัวแรกก็มาแล้วนะครับผม
มาแล้วครับ น่าจะใหญ่อยู่ไอ้ภาคว่า นี่ครับ ปลาเดี๋ยวผมมือสวิงครับ มาละ อ่างแม่หาดนะครับแล้วปลาสายเอ็นมีไหนไม่รู้ครับ
สายครับ
นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นสายเอ็นละ มาเลยครับเข้ามา งัดมันลอยมาครับ สายเอ็นมันอยู่ใกล้นะครับ มันไปปานสายเอ็นไหนไม่รู้ครับ มันเป็นปลาอะไรครับ เอามันดิ มันไม่เห็นหัวครับ
โอ้ใหญ่เฮ้ยใหญ่นะใหญ่นะโชคไหนได้
ไอ้ระวังมันปานพุ่น ไม่เห็นตัวเลยครับแต่มาใกล้มาก
โชค
ปลานิลครับปลานิลปลานิล อุ๊บฝีมือครับ ปลานิลเบอร์ครับนี่ครับสุดหัวตาลไอ้อ้วน ต้องเจอกันแบบนี้ครับ
โอ้
นี่ครับ
โอ้ลุดในแต่ทางพอดี
โอเคเลยนะครับ ตัวใหญ่ขนาดไหนก็ดูเอาครับ
เอาเลยครับ
นี่ครับผม ระดับหัวตาลครับเอาโลโก้มาโฆษณาหน่อยครับ อยู่ห้านามีอีกอันนึงครับ อยู่ห้านาแปะอยู่หลังรถ แปะอยู่แถวนั้นแบบนี้ นี่นะครับผม ก็ขอแนะนำหน่อยนะครับนี่ครับมันเป็นตะกร้อที่ลักษณะการ รีเวทนะครับ เนื้อเป็นตะกร้อสองขอล่างนะครับ ผมแนะนำใช้ ขอเบอร์5นะครับ ขอเบอร์5แต่เป็นสองขอล่างนะครับ นี่ครับตัวโลโก้ ขอบคุณครับ
ปลานิลตัวที่สองมาแล้วนะครับผม
นี่นะครับนี่ตัวปลานิลอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตามกันมาติดๆครับ ตัวที่สอง
เต็มปากนะครับ นั่นคนตักนะครับไม่ใช่คนเยอะคนเยอะเป็นผมนะครับ มาแล้วครับตัวหนึ่ง ไม่รู้จะมีตัวไหมครับตัวไอ้ภาพก็ใหญ่นะ ปลาอย่างนี้
นิน
ปลาโอ้ปลาตะเพียนน้อย
<laughs> ก็เป็นนักเลยเนี่ยกี้อ่ะ
เอาออก นี่ครับตะเพียนน้อยนะครับ เปิดบอกอาหารสูตรปลานิลเอาปลาตะเพียนมากินอยู่ นะครับ นี่นะครับ
เออลืมมาภาพ
นี่มันกินใช่ไก่นะครับตะเพียนเนี่ย เอามาเพิ่มก็พอแล้ว
ไปเลย
ครับสวัสดีครับพอดีผมมาแนะนำหมายทางอ่างเก็บน้ำแม่หาดนะครับ ตอนนี้นะครับวันนี้ผมอยู่หมายกันที่ หน้าร้านอาหารนะครับ ก็ร้านอาหารฝั่งร้านอาหารนะครับ ชื่อ ก็ คลิปนี้ก็ได้มา2 วันเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับปลาผม มาตามมาครับตามมาตามมาใกล้ๆครับ มานี่ครับซูมมาใกล้ๆครับ กระสังขาดครับพอดี ได้ตะเพียนประมาณสัก 14-15 ตัวนะครับ ก็มันออกไปแล้วก็ ได้ปลานิลนะครับ ได้ปลานิล ไซส์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูครับ ครับมาดูกันครับว่าไซส์ใหญ่ขนาดไหน ก็คือปลานิลนี่เราทำต้มไปแล้ว1 ตัวนะครับเหลือตัวหนึ่ง ทำหลุดไป1 ตัวนะครับ แต่ตะเพียนหลุดเยอะครับปลารับแขกตะเพียนเยอะนะครับอ่างนี้ ยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ค่าเบ็ดก็จะเก็บกันอยู่ที่ประมาณหลังละ10 บาทนะครับ หันดูสันอ่างก็จะมีหลิวเล่นนะครับ ปลานิลนะครับได้ประมาณสักโลครับ ก็ ทำต้มไป1 ตัวมาดูหางครับมาดูหาง นี่ครับ นี่ครับ หางปลานิลครับ โอเคนะครับนี่เราทำต้มไป1 ตัวแล้วเราได้1 ตัวนะครับที่เหลือเราปล่อยครับเพราะว่ากระสังขาด ปลาตะเพียนนะครับ ฝากดูอ่างด้วยครับ กวาดกล้องเลยครับ ไม่ต้องซูมนะ ดูอ่างนะครับ หมาย ใครสนใจมานะครับ แต่ช่วงนี้ตะเพียนรับแขกเยอะนะครับ ขออาหารหอมครับ ปลากินหมด โอเคนะครับ ขอบคุณครับ